สำหรับคลิปในวันนี้ นะก็มีผู้ถามมาบอกว่ากราบนมัสการถาม ดูลมจนเริ่มจับความรู้สึกถึงความคิดเกิดขึ้นได้เร็ว ขึ้นเร็วขึ้น และเริ่มรู้สึกถึงมีตัวผู้รู้ ความคิดอยู่รู้ว่าคิดอยู่อยากทราบว่าความคิดที่เกิดขึ้นกับผู้รู้เป็นตัวเดียวกันหรือไม่ครับ เรื่องของขันธ์ห้านะมีรูปมีเวทนามีสัญญาสังขารวิญญาณรูปก็คือกายเรามีทั้งหยาบทั้งละเอียด เวทนาคือความเสวยอารมณ์สุขทุกข์หรือเฉยๆหรือความยินดียินร้ายอะไร ความรู้สึกดีใจเสียใจ เป็นความเสวยอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์หรือความเฉยๆสัญญาความจำได้ไม่รู้ซึ่งเราเคยกระทำอะไรมาแล้วมันบันทึก เหมือนกับ memory card ในหน่วยความจำในโทรศัพท์ในคอมพิวเตอร์ แต่มันเป็นคนนะเนี่ยมันบันทึกไว้ในสมอง แล้วก็วิน สังขารการปรุงแต่งคิดนึก ความคิดนี้จัดได้เป็นสังขารปรุงแต่งไปข้างหน้าคิดไปอนาคต คิดไปเรื่อย นะคราวนี้เราถ้าอยู่มีชีวิตอยู่ธรรมดาบางคนก็หนักในการใช้หัวสมองก็จะมีความคิดมาก บางคนก็หนักใช้กำลังก็จะมีพวกเวทนาเสวยเวทนากับความจำดี เมื่อสติอยู่เนี่ยสมมติว่าคนใช้หัวสมองสติมันส่วนมากมันอยู่ที่หัวสมอง พวกนี้ทำงานด้วยการ เรื่องเขาต่างตาหูจะโอ้หูจมูกลิ้นกายใจอะไรมันก็มันก็มามาผ่านผ่านไอ้ตรงนี้ตรงนี้ มันก็แยกส่วนกัน เมื่อสติอยู่กับหัวสมอง มาจิตก็อยู่ที่หัวสมองสติอยู่ในกายทั้งหัวใจจิตก็อยู่ที่หัวใจ จิตก็คือตัวผู้รู้นั่นเอง ส่วนตัวความคิดคือสังขาร ถ้าในขันธ์ห้าจัดว่าเป็นเจตสิกก็คือมีเวทนาสัญญาสังขารสามตัวเนี่ยสังขารก็คือความคิดนึก การปรุงแต่งต่างๆความคิดนึก เพราะนั้นนี่ไอตัว ความคิดคือตัวสังขารคือเจตสิกนั่นเอง แต่จิตคือตัวผู้รู้ คราวนี้ผู้อธิบายผู้ถามอธิบายลมว่าดูลมก็คือเอาสติดู จับความรู้สึกถึงความพอดูดูไปมากๆมากๆดูมากเข้าสติมันอยู่กับลมมากเข้าอยู่ในฐานกายลมหายใจเป็นฐานกายนะอยู่กับรูปเอาสติอยู่กับรูปจิตก็อยู่กับรูป เมื่อสติมีสติก็คือการระลึกได้มากๆเข้านานๆเข้าจนชัดเจนต่อเนื่องก็เกิดเป็นสมาธิคือการตั้งมั่นแต่ก่อนจะถึงการตั้งมั่น ขึ้นเนี่ยมันจะต้องมีการที่เรียกว่าต่อสู้ เพราะจิตเราเนี่ยเคยสัมผัสกับเจตสิกในส่วนที่ทั่วๆไปในตามรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์อายตนะภายนอกมันก็จะไหลวนไปตาม คล้ายๆว่าจนจนชินจนเป็นกระทั่งเป็นปุถุชนเนี่ยมันไหลไปตามอารมณ์นั้น แต่พอเราจะมาฝึกมีเอามีตนมีที่เกาะที่พึ่งเอาสติน้อมมาที่ตนปุ๊บเนี่ย จิตมันก็จะ คล้ายๆต้องฝืนใจฝืนไปมาไว้ที่ตนแทนที่จะไปกับอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสอยากดูละครก็ไม่ดูละแทนที่อยากดูละครได้ดูอยากกินได้กินอยากนอนได้นอนตามตามอารมณ์ภายนอก แค่นี้เราน้อมมาไว้กับตน อยากกินไม่ได้กินแต่กินแต่กินตามความเหมาะสมอยากนอนไม่ได้นอนก็นอนตามความเหมาะสมอะไรเนี้ยการปฏิบัติชีวิตก็เลยคล้ายๆว่าแค่เบนสติกลับมาไว้ที่กาย รูป มามาอยู่ในขันธ์ห้าของเรามาศึกษาเรื่องรูปกับนามกายกับใจ ก็ในสติอยู่ในฐานกายมากเข้าคือดูลมมากเข้าเนี่ยจิตก็เลยอยู่กับลม พออยู่ครั้งแรกเนี่ยดูลมหายใจคู่แรกมันอาจจะคิดไปเรื่อยนึกไปเรื่อย นะแต่เริ่มเราก็กำหนดลมอย่างเงี้ยสองคู่สามคู่จนกระทั่งหนึ่งนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาทีสติเริ่ม กลายๆฝืนมาจนกระทั่งเกิดความตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่สมมติว่าสิบคู่เนี่ยจะได้สมาธิแล้วกันเราดูไปที่คู่ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยมันเริ่มก่อพลังเหมือนกันสติพละสมาธิพละนะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นเป็นอินทรีย์นะอินทรีย์มันจะเพิ่มขึ้นได้เนี่ย เมื่อมีศรัทธาที่จะดูลมแล้วเราเชื่อมั่นเราก็ทดลองพิสูจน์ดูมีความเชื่อแล้วก็มีวิริยะความเพียร เพียรไหนที่ไหนเพียรมาดู สติปัฏฐานศีลเองคือดูลมหายใจ วิริยะสติมีสติอยู่กับลมเราเลือกเอา นะ เมื่อมีเราวิริยะอยู่กับลมกำหนดลมโดยใช้สติอยู่กับลมสติก็ อยู่กับลมจิตก็เลยอยู่กับลม พออยู่คู่ที่หนึ่งเนี่ยสมมติว่ามันสมาธิเนี่ยที่จะเกิดได้เต็มที่ที่ที่เราจะเห็นเด่นชัดเนี่ย แล้วดูไปหน่วยหนึ่งถ้ามันมีสิบหน่วยถ้าดูไปหน่วยหนึ่งมันก็เริ่มฝืนใจสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยก็ฝืนไปห้าหน่วยจนกระทั่ง พอหน่วยที่หกเนี่ยมันเริ่มชักมีพลังให้เห็นชัดแล้ว คือมันแยกระหว่างจิตกับตัวที่เจตสิกที่มาปรุงแต่งจิตเนี่ย ทำให้เห็นหน่วงกันได้สมดุลแล้วก็เกิดความเป็นความเป็นอุเบกขาอะไรขึ้นเนี่ยขึ้นมา จนกระทั่งเป็นหกเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้าจนกระทั่งสิบเนี่ยมันถึงจะพอเต็มแล้วก็มันมีพลังอำนาจ เด่นชัดเจนขึ้นมาเลยเราจะเริ่มจิตเห็นจิตที่สงบนี่เราพูดเรื่องเครื่องสมาธิเฉยๆนะเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวปัญญา นะเพราะฉะนั้นมันเห็นเด่นชัดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัวผู้รู้เด่นชัด จิตประกอบราคะเนี่ยเราจะรู้ว่าจิตประกอบราคะจิตประกอบโทสะจิตประกอบโมหะหกกุณฟุ้งซ่านจนกระทั่งจิตเป็นฌานเป็นสมาธิอะไรเนี่ยเราก็เข้าไปรู้ชัดกันนั้น เราก็ทรงตัวอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งทุกข์เกิดขึ้น อัตตาที่เราเข้าไปยึดตัวสมาธิเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วในที่สุดมันก็ผ่อนคลายลง สมดุล กลายเป็นที่ว่าเห็นตัวผู้รู้ที่แยกเนี่ยถ้าที่จะมองดูชัดเจนมองดูความคิด ที่ชัดเจน ได้ ตอนแรกเรามองไม่ชัดเจนหรอกเพราะว่าจิตมันประกอบกับความคิดนึกอยู่แล้วก็คิดว่าเราเป็นผู้คิด แต่เมื่อเรามาถึงมีพลังอำนาจในจิตพอสมควรสติสมาธิปัญญาพอสมควรแล้วมันก็จะเห็น แยกส่วนกันอยู่ระหว่าง ความคิดกับจิต จิตก็คือตัวผู้รู้นั่นเอง ความคิดก็คือตัวการปรุงแต่งก็คือเป็นเจตสิก ซึ่งเป็นหนึ่ง แต่ละอันก็เป็นหนึ่งในขันธ์ห้า คือรูป ก็คือกายนี้ มีทั้งหยาบทั้งละเอียด เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ความเสวยอารมณ์สุขทุกข์เฉยๆ สัญญาความจำได้ไม่รู้ สังขารการปรุงแต่งคิดนึก นะ วิญญาณการรับรู้ก็คือตัวจิตนั่นเอง นะ ว่าหวังว่าคงจะเข้าใจนะ แยกส่วนอันนี้